ทางทุกขานิโรธาามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอน,นุสุตีสุธรรมเมสุจากขงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโก้อุทปาทิตั้งโขปนิทางทุกขานิโรธาามินีปฏิปทาอริยสัจจงภาเวตพันติเมพิขเว ปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากขุมอุทปาธิยานางังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอ้อุทปาธิตังโขปนิทังทุกขดนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุ จักขงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิยาวกีวัจจมีพิขเวอิมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวทสาการังยะถาภูตังญาณทสนังณนะสุวิสุทธังโอโหสิ นิวตาวาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมาเกสัสมาณพามนิยาปชายะสะเทวนุสายะอนุตรังสัมมาสาัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยัตโตจขโเมพิกเวอิมเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวทัาการังยะถาภูตังยานทัสนังสุวิสุทธังอะหสิอัทาหังพิขเวสเทวเกโลกเกสมาละเกสพัมมะเกสสสมณพานม,มานิยาปชายะสะเทวมนุสยะ อนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธโธปัจจัญญาสิงยานันจกปนะเมทัสนังอุทปาธิอกุปาเมวิมุติอยันติมาชาตินาทิฐานิปุนาภวติอิธะมโวจภะควาอัตตมานาปัญจวคิยาพิขุพะคกวะโตภาสิตังอภินันทง อิมัสมินจะปนะเวยากรณัสมิงพันยามาเนอายสมัมโตโกทันยสรรักวิรชังวีตมลังธรรมะจากขุมปุถปาทิยังกินจิสมุทยะธรรม,มังสับพันตังโรธะธรรม,มันติปวติเตจากคขวต,ตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภคะวตาภารณา,าสียังอิสิปตาเนมิคทายเยอ,อนุตรังธรมะจักกังปะวัติตังอปติวติยังสามเนนะวาพระ,ะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติ ภูมมานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาจตุมมหาราชิกาเทวาสัตธมนุสสาวสุงจตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตาวติงสาเทวาสัตถมนุสสาเวสุงตาวติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัตถมนุสสาเวสุง ยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุษสาวเวสุงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมานารตีเทวาสัทธมนุษสาวเวสุนงนิมานารตินางเทวานางสัตว์ทางสุตวาปรนีมิตรวสาวตีเทวาสัทธมนุษสาวเวสุงปรนีมิตรวสาวตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวา ธรรมกายกาเทวาสัทธมนุสาวีสุเอตัมพคขวตาภารณาสียังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตรังธรรมจักกลางประวิตตังอปฏิวัติยังสัม,มเนนวาธรรมเนนวาเทเวนาวามาเรนาวาพรัรมมุกนาวาเกณจิวาโลกาสิมิติ อิติหะเตนะคเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพัม,มโลกาสัตโทอับปุกันจิอายัญจทะทัสสะหัสสีโลกะทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปะ,ะโนจะโอลาลูอภภาโสโลเกปัตุระโหสิอติกรรมเมวะเทวาน,านเทวานังเทวนุภาวัง อัทหโคภะควาอุทานาังอุธานีสิอัญญาสิวตัตปูโกทันโยอัญญาสิวตัตปูโกทันโยติอิติอิตถัอองอายสมมโตโกทัญยาสะอัญญาโกทันโยตีวะวะนามังอาโหสิสิ